เอ้ยเล่นนี่ดีกว่าแชท นี่ดีกว่า เล่นนี่ดีกว่ามาดิได้มา หนึ่งหนึ่งล้อแล้วกันแชทหนึ่ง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 ล้อหนึ่งหนึ่งล้อหนึ่งหนึ่งกับพี่นิกอะยากนะคนนี้เขากล้าเล่นนะดิ พี่นิกพี่นิกกล้าไหมดีกว่าเขากล้าเล่นนะเขากล้าเล่นนะหนึ่งหนึ่งกับพี่นิกว่ะพี่นิกเขากล้าเล่นนะดิดวลกันเลยอะแชทดวลกันเลยอะไอเชื่อคิดถึงหรอไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งเซตกับใครนานแล้วอะ นักแสดงคนเหล็กที่ชื่ออาอาเนนเปล่าไม่ใช่ครับ ไม่น่ามีนะครับอาเนนเขาไม่ใช่ว่าเขาชื่ออาโนเหรอแชท
What was that? Faker with
โอ้โหโดนมาทุกคน โดนสเต็ป Challenger ว่ะ Challenger ที เอฟ ที กูโดนสเต็ป Challenger แล้วไง หายไปไหนเอ๊ะกูโดนสเต็ป Challenger ที เอฟ ที แล้วแชท โดนนะโอ้ชิบหายแล้ว โอ้โดน Challenger ที เอฟ ที แล้วทุกคนกู กูโดน Challenger ที เอฟ ที ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยทุกคนช่วยผมด้วยผมโดน Challenger ที เอฟ ที ตึงนะตึงนะ ตึงว่ะโดนโอ้ยผมหนึ่งหนึ่งกับ Challenger ที เอฟ ที ตึงมากเลยทุกคน โดนกดน้ำป้อมไม่ได้ขยับเลยอ่ะ โอ้โดนทุกคนกูโดน Challenger ที เอฟ ที แล้วไงพี่นิกเล่นเนนเก่งจังมันชื่อเซตครับไอ้เหี้ยไม่ได้ชื่อเนน ต้องเม้มหน่อยแชทพี่นิกเขาเล่นเก่งอะต้องเม้มหน่อยเว้ย ตายปะ แลกไป มาดิ บอกเลยว่าผมรอของครบแชทกูรอของครบเท่านั้นเว้ยกูจะไม่บวกเด็ดขาดคนที่ประมาทไม่ได้เลยแชทกูไม่สามารถประมาทไม่ได้เสี้ยววิได้เลยพี่นิก โอ้โหโดนว่ะทุกคน โอ้โดนว่ะโดนพี่นิกว่ะไอ้เหี้ย
ฟิกเกอร์โยก
<laughs> พี่นิกกูโดนกูโดนกูโดนเกลียน พี่นิกกูโดนเกลียน กูโดนเขาเกลียนมาหลายรอบแล้วเฮียถึงที่โดนกูเกลียนบ้างบอกเลยทุกคนเอาคืนเอาคืนพี่นิกดูเฮียดเออพี่นิกกูดูเฮียดเลยเมื่อกี้เติมบ้านไม่ได้เติมบ่อไม่ได้ทุกคน
What was that? Faker with
โอ้โหไม่ตายนิดเดียวโอ้โหโดนหมดทุกคนเอ้ยถ้าไม่จบบอกเลยว่ามีเลี้ยงงูถ้าไม่จบอ่ะบอกเลยถ้าไม่จบเลี้ยงงูนะบอกเลยเอ้ยไม่จบเลี้ยงงูนะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย เฮียพี่นิกพี่นิกกูแฟนอีกแล้วแกต่อให้กูปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ตายปะ ตายพี่นิกโดนผมแน่ถ้าถ้าไม่ถ้าตรงนี้ไม่จบนะบอกเลยว่าโดนผมบอกเลยว่าผมสวน สวนสะดุ้งเฮียดอะ ถ้าตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่จบอะตรงนี้ไม่จบก็ไม่มีศพอะบอกเลย โอเคคลิปก่อนทุกคน พี่พี่นิกขอร้องขอร้องขอร้องพี่
สวัสดีครับ
ให้ผมแกกี้พี่แม่งเอากูสุดจริงมาพี่นิกแบบมือไม่ได้ขยับอะไอ้เหี้ย
Hey yo, what the fuck?
เลี้ยงงูนะพี่เนมพี่นิกครับไอ้เหี้ยเขาชื่อนิกไอ้สัตว์ อยากโดนงูฉกไอ้เหี้ยโดนหมดทุกคนวอลหมอกก็เรื่อยๆไม่ทันอ่ะ ฟาร์มเงินไปโอเค เอาให้ของเต็มแล้วเจอกันดีกว่าได้ นี่เลี้ยงงูนะ <laughs> เลี้ยงงูนะอย่างนี้เลี้ยงงูนะ เลี้ยงงูนะ อยากโดนงูฉกเฮ้ยได้ดี ขอแบบเจ็บๆได้เลย <laughs> พี่พลาดแล้วที่เลี้ยงคองูเห่า ของเต็มแล้วบอก โอเคพี่ ชัวร์จริงไงแชท แชทไม่ต้องคิดเยอะไปกูคิดแค่นี้เลย มา เอางี้แชทจบได้จบเลยผมขอสัญญาทุกคนถ้าเกิดผมฆ่าเขาได้คือผมจบเลยเว้ย ผมไม่เลี้ยงงูเว้ยแชทผมสัญญาเลยผมไม่เลี้ยงงู <laughs> ระวังโดนงูฉกนะบอกเลย ดูดูทุกคน ว่ามาเฮ้ยแชทแชทแชทอย่างนี้ถ้าเขาเลี้ยงงูต่อนะโดนถ้าเขาเลี้ยงงูต่อนะโดนเดี๋ยวผมจบบ้านแน่อะหาโดนเลี้ยงงูโดนเลี้ยงงูนะโดนเลี้ยงงูนะ เพลงหมัดเนนฉกไม่ใช่ครับอีเหี้ยมันไม่มีหรอกครับเพลงหมัดเนนฉก งูกำลังจะโดนคีบตีหลังเอ้ย คีบเยอะเกินคีบเยอะเกินทุกคนคีบเยอะเกินบอกเลยเพลงหมัดเลี้ยงงูอะงูกัมพูชาโอ้โหไม่ใช่นะครับไม่ใช่กัมพูไม่ใช่งูกัมพูชานะครับนี่มันงูประเทศไทยชัด โอ้โหกูโดนทุกคน กูโดนว่ะ โอ้โดนว่ะทุกคน